เปิดปาก บิ๊กเอ็ม วันที่ไร้สังกัด แม่ ปล่อยโฮกินข้าวทั้งน้ำตาฟ้าหลังฝนลุยละครสามเรื่อง ผันตัวเป็นทำเพลงอีสานอินดี้ เคยตกเป็นข่าวใหญ่โตคดีถูกลอตเตอรี่ทิปจนโดนต้นสังกัดเก่ายกเลิกสัญญาแบบฟ้าผ่า ล่าสุด พระเอกสายบู๊ บิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์เดินหน้าเป็นนักแสดงอิสระ ซุ่มรับงานละครฟอร์มใหญ่ช่องดังเพียบแถมยังผันตัวทำเพลงเองแนวฉบับฮอตฮิตลูกทุ่งอีสาน ซิงเกิลเพลง เจ็บแล้วเจ็บอีก พร้อมมาเปิดใจย้อนเล่าถึงวิกฤตชีวิตผ่านรายการ โต๊ะหนูแหม่ม กับพิธีกรตัวแม่ หนูแหม่มสุริวิภา ถึงวันที่ไร้งานไร้สังกัดและจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตที่ทำให้ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ย้อนไปถึงตอนที่โดนฟ้าผ่ายกเลิกสัญญาช่อง สถานการณ์ตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง ตอนนั้นผมไปเที่ยวกับคุณแม่ที่แก่งกระจานเริ่มมีข่าวออกมาแล้วผมก็ยังเที่ยวกับคุณแม่ ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมาย คิดว่าคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง สักพักหนึ่งก็เริ่มมีโทรศัพท์โทรเข้ามาหาคุณแม่เยอะขึ้นขึ้น เครียดจนขนาดที่ว่าไปเที่ยวทริปนั้นไม่มีความสุขเลยแล้วแม่ก็เข้าไปหลบในรถแล้วก็ร้องไห้ ข้าวก็ไม่กินแล้วก็เที่ยวด้วยน้ำตาพอกลับมาก็เป็นข่าวใหญ่โตเลยแต่ก็ผ่านมันมาได้ ทำให้เราต้องคิดเรื่องรับงานและไว้ใจคนรอบข้างมากยิ่งขึ้น ผันตัวมาเอาดีด้านร้องเพลงทำเพลงเองปล่อยซิงเกิลออกมาให้แฟนๆฟัง คือผมเป็นคนที่ชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กแล้ว เวลาไปอีเวนต์หรือไปโชว์ตัวจะได้ออกไปร้องเพลงเยอะมาก ได้ไปคอนเสิร์ตเยอะมาก การแสดงผมมาที่หลัง ถ้าถามถึงพรสวรรค์ของผมแต่เด็กเลยคือผมชอบร้องเพลงมากกว่ามาตั้งแต่เด็กแต่ไม่มีใครรู้ครับ ที่ผ่านมาที่ผมร้องจะเป็นเพลงประกอบละคร อันนี้เป็นซิงเกิลเดียวที่ทำขึ้นมาใหม่หมดเลย เป็นเพลงแนวอีสานร่วมสมัย ดนตรีทันสมัยแต่เนื้อเพลงจริงๆเป็นเพลงอีสาน ตอนนี้วางแผนชีวิตในวงการยังไงบ้างผมกำลังจะเปิดกล้องนะครับ มีงานละครสองเรื่องและเมื่อวานก็เพิ่งมีติดต่อมาอีกเรื่องหนึ่ง เป็นฟอร์มใหญ่หมดเลย สำหรับเรื่องงานเพลงก็มี plan ที่อยากจะทำเพิ่มเหมือนกัน ก็กำลังดูแนวแนวกันอยู่ เห็นว่าเป็นสายมูมูหนักมากเลยมีงานเข้ามาตลอด ผมคิดว่าของผมน่าจะไปตรงกับพ่อพระพิฆเนศเพราะว่าองค์พ่อเคยช่วยชีวิตเคยเปลี่ยนชีวิตผมมาแล้ว ก่อนจะเข้าวงการเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ก่อนที่จะเข้าสู่วงการบันเทิงผมทำงานบริษัทมาก่อน แล้วผมก็มีความจำเป็นที่ต้องออกจากงาน เพราะว่างานในวงการมันเริ่มเข้ามาเยอะแล้ว ตอนนั้นยังเป็นแค่นายแบบอยู่ก็เลยตัดสินใจ แล้วตอนนั้นเป็นเดือนสุดท้ายที่ผมจะต้องทำงานเราก็เลยไปขอพระพิฆเนศที่ห้วยขวางไปแบบงงๆเลยตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าเทพฮินดูคืออะไรตอนนั้นไปกินแล้วก็เลยลองแวะดูไปไหว้ตอนนั้นเงินเหลือติดในบัญชีอยู่ ห้าพัน อีกสักสี่วันจะถึงสิ้นเดือนแล้วที่นี้ผมไปเจอพระพิฆเนศองค์หนึ่งเป็นองค์เล็กๆองค์หนึ่งแล้วผมอยากได้มาบูชาราคาองค์ประมาณ สี่พัน นิดๆ ก็คิดว่าถ้าบูชาไปต้องไม่มีเงินกินแน่นอน ก็เดินวนอยู่ตรงนั้นประมาณ สองสาม รอบ จนคนขายเขาก็บอกว่าเอาไปเถอะพ่อเลือกแล้วเนี่ยเอาไปบูชาเถอะ ก็เลยตัดสินใจลองเสี่ยงดูกำเงิน ห้าพัน จัดเลยบูชากลับมาแล้วมาไหว้ที่บ้าน หลังจากนั้นผมไปแคสงานโฆษณาแล้วก็ได้เลยตอนนั้นค่าตัว แปดหมื่น บาท ติดตามถึงเรื่องฮอตประเด็นดัง รายการโต๊ะหนูแหม่ม ปรับเวลาใหม่ย้ายเวลาเป็น สิบเอ็ด โมงตรง ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่อง เวิร์คพอยต์ ยี่สิบสาม